สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC ตอนนี้เราก็เข้ามาในป่าเห็ดแล้วนะคะ FC ป่าเห็ดที่ใหม่ค่ะ FC นี่ โอ้ย เราเดินไปทางนี้ก่อนค่ะนี่ เดี๋ยวพี่ก็เอาตะกร้ามาเนาะ พี่คิดว่าพี่จะมาเก็บเห็ด <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีให้เราหรือเปล่านะคะ FC นี่เอาตะกร้ามาด้วยนะ เผื่อเราจะได้สักดอกหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นที่ใหม่นะคะ พี่ชวนเจ้าพ่อกับลูกมาด้วย เพราะว่าพี่ไม่กล้ามาคนเดียวเนาะ มันเป็นป่าที่พี่ไม่เคยมาเลยนะคะทุกคน นู่นเขาเดินดินทัวร์เดียวว่า เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน Skal vi gå den vej først, eller hvad?
Du går bare. Du går, vi går bare bagefter. Du bestemmer.
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเห็ดตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันต้องมีตรงที่ต้นสนค่ะทุกคนเนาะ แต่เขาบอกว่าต้นสน เอ้ย เห็ดมันจะวายแล้วเนาะ แต่เราก็มาดูก่อนนะคะว่าเห็ดมันจะวายหรือไม่วายเนาะทุกคน เราเข้าไปดูกันเลย เขาทำทางให้คนเดินเล่นนะคะ FC แต่เราจะมาหาเห็ด เราต้องค่อยๆ เดินนะ อย่ารีบนะ นี่ อุ้ย เสียงอะไรวะ ลองเข้าไปดูเห็ดเลยค่ะ FC นี่ป่าสนแบบนี้แล้วก็สะอาดสะอาดแบบนี้เนาะ มันจะมีเห็ดให้เราหรือ ดูเหมือนจะแห้งเกินนะ ต้องไปหาตรงที่มันมีต้นมุส ถ้าไม่มีต้นมุสมันก็ไม่มีเห็ดน่ะ เนาะทุกคนเนาะ สงสัยจะไม่คือค่ะ FC อุตส่าห์เอาตะกร้ามา แหม ดินแห้งซะเหลือเกิน ไม่เห็นจะมีเห็ดอะไรเลยค่ะทุกคน ไม่มีเห็ดอะไรสักอย่าง สงสัยจะผิดหวังอีกตามเคยว่ะ นี่ไงต้นมุส แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยแถวนี้ มันวายหมดแล้ว นี่ค่ะ FC สรุปก็คือมันมีเห็ดอยู่ค่ะทุกคน นี่ เห็นไหม แต่มันดำหมดแล้วค่ะทุกคน นี่ เรามาช้าเกินไปค่ะ FC นี่ค่ะ เห็ดผึ้งค่ะ FC นี่ แม่นึกว่าไม่มีเห็ด มันมีเห็ดอยู่ แต่ว่ามันวายหมดแล้ว นี่เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยมาค่ะ FC นี่ เยอะแยะเลยนี่ พี่รู้แล้วว่ามันเป็นเห็ดผึ้ง เพราะมันดำๆ แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย FC นี่ แม้เราน่าจะได้มีสักดอกหนึ่งให้เราเห็นนะ ว่ามันใช่เห็ดอะไรกันแน่นะทุกคน นี่ค่ะ แต่ดูท่าทางมันเป็นเห็ดผึ้งแน่นอนค่ะ FC นี่ แม้นึกว่าจะไม่มี เรามาตอนที่มันวายแล้ว นี่ไง มันน่าจะเห็นสักดอกหนึ่งนะ เราจะได้เห็นว่ามันเป็นเห็ดอะไรกันแน่นะทุกคน โอ้โห มันมีเห็ดเต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยค่ะนี่ แต่มันวายหมดแล้วนี่ นี่ เต็มไปหมดเลย แม่น่าเสียดายเนาะ เรามาช้าไป เขาก็บอกแล้วว่ามันวายหมดแล้วเนี่ย เนี่ย FC หุย มันเป็นเห็ดไอ้นี่ดิ FC เห็นไหมนี่ เห็ดอะไรนะ เห็ดอะไรนะ เห็ดดำๆ เขาอะ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ FC แต่ว่ามันวายหมดแล้ว โอ้โห น่าเสียดายเนาะ เราเพิ่งมารู้ว่าป่าเห็ดมันมีนี่ค่ะ นี่ค่ะ FC ขึ้นเต็มเลยนี่ ดำๆ อะ นี่ นี่ มันวายหมดแล้วค่ะ FC สรุปก็คือตรงนี้ก็เป็นป่าเห็ดเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันวายหมดแล้วค่ะ FC โอ้โห ดูสิ เนี่ย ดูสิเนี่ย เนี่ย เต็มไปหมดเลย FC นี่ เห็ดดำๆ ทั้งนั้นเลยนี่ นี่ แม่ น่าเสียดายเรามาช้าไปค่ะ FC นี่เป็นฝูงเลยอะเนาะ พอแต่เขาบอกว่ามันฤดูนี้มันวายตั้งแต่เดือนไหน มิถุนาบ่ กรกฎามิถุนาบ่ หรือเดือนสิงหาค่ะ FC มันวายหมดแล้วนี่ เต็มไปหมดเลยค่ะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน เนี่ย ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ FC เดี๋ยวเราจะมาปีหน้าค่ะ เนาะ นี่ค่ะ เห็ดดำๆ ทั้งนั้นเลย <laughs> เห็ดมันดำหมดแล้ว เห็ดมันวายหมดแล้วค่ะ FC โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย